วันนี้ครูเคสอยู่กับพี่วันเรียกแม่วันก็ได้เนาะแม่วันเป็นนักธุรกิจสาวใหญ่
แม่วัน
แต่พูดสั้นๆได้ว่าเป็นแม่อะไรแม่
แม่ค้าขายไข่ค่ะ
<laughs> แม่ค้าขายไข่ขายส่ง
แม่ค้าส่งไข่ นี่ก็ย่างเข้าอายุที่แบบผู้สูงวัยเนาะ ได้ขนาดนี้
ได้เงินเดือนแล้วใช่ไหมได้เงินเดือนจากรัฐบาลแล้วใช่ไหม
เนี่ยกับวันที่10 สิงหาเนี่ย
โอเค
20 กรกฎาคมที่ผ่าน
เราจะไม่พูดอะไรกันมากโอเคได้เงินเดือนจากรัฐบาลแล้ว
นะ
<laughs> โอเคคือที่แม่วันไปปรับแล้ว
ปรับลุคตัวเอง
ตัวเขาเองก็รู้สึกแบบวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส
happy
มีความสุขมาก
แล้วได้ใส่เสื้อผ้าแบรนด์ครูเคทนะ รู้สึกมั่นใจนะ
มันเป็นยังไงคะ
เสื้อผ้าแบบใส่สบาย เสื้อยืดนี่นะ ไม่ได้โฆษณานะ ใส่สบายมากเลยแบบ happy อ่ะ
พอแม่วันน่ะเป็นส่งไข่เองต้องใส่เสื้อยืดใส่เสื้อผ้าที่มันดูกระฉับกระเฉงเนาะ
ใช่
โอเคต้องขอตรงนี้เลยนะขอเป็นพื้นที่บอกเลยว่าเขาใส่เสื้อยืดเขาใส่กางเกงยีนบางคนไปดูถูกไงนึกออกว่าเป็นเจ้าของกิจการทำไมแต่งตัวแบบนี้เคยมี
ใช่เหมือนมองใส่แต่เสื้อผ้าชุดเดิม เสื้อผ้าตัวเก่า เคยมีคนพูด
เคยมีไหม
มีค่ะ แต่ก่อนนี้ยังพูดตรงๆนะ ฐานะก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ ก็ยังอยู่ในช่วงที่ลูกเรียนอะไรเรียนอย่างเงี้ย ก็ถึงจุดหนึ่งที่ว่าเราผ่านจุดนั้นมาได้ เราก็เริ่มที่จะแบบพัฒนาตัวเอง ให้ทำยังไงให้เราดูดี พูดตรงๆนะคะ ผู้หญิงเราอ่ะอย่าหยุดสวย พอเราสวยขึ้นมีคนทักเราก็ happy กับชีวิตนะ มีความสุข
เป็นก้าวเดินของเราเองเนาะ
มีความสุขนะ โอเค มีความสุขกับชีวิต คิดว่าคนเราต้องทำให้ตัวเองดูดีนะ
ทีนี้คือจุดที่ว่าแม่วันเนี่ยก็เป็น แม่ค้าขายไข่
ใช่ค่ะ
ขายส่งคืออย่างที่แม่วันบอกมีคนเคยดูถูกเราตอนที่เราไม่มีเงินทีเนี้ยแม่วันคิดยังไงกับการที่แม่วันทำธุรกิจตรงนี้แล้วใส่เสื้อยืดกางเกงยีน ถามคำถามนี้เลย
มันสบาย และมีความสุข
ยอดขายลดลงไหม
ยอดขายก็ไม่ได้ลดลง กลับจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ เพราะว่าเขา
<laughs> เพราะว่าอะไร
ไปทำอะไรมา ดูเด็กขึ้น สวยขึ้น แล้วก็ให้คำแนะนำเขา โน่นนี่นั่น
แสดงว่าเสื้อผ้าที่เราใช้งานทุกๆวันเนี่ยมันก็ต้องมีคุณภาพที่ดีระดับหนึ่งใช่ไหม
ถูกต้อง เยอะด้วย เยอะด้วย
ไม่ได้ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนอะไรก็ได้ใช่ไหมส่งผลใช่ไหมคะ
ฮ่าฮ่า ใช่ค่ะ
ความสดใสจริงๆก็มันออกมาจาก
แฮปปี้
inner ข้างในเนาะความสวยงามความสุขของเราเนี่ย
นะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องยืนระยะในการแต่งตัวอะไรที่เราทำแล้วมันอยู่บนความสมดุลกับไลฟ์สไตล์ของเราแล้วก็ บุคลิกภาพที่ดีของเราเนี่ยทำไปเลยนะคะก็ไม่ต้องไปคิดว่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าฉันไม่ได้แต่งเท่าคนอื่นแล้วฉันจะเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้จักคุณค่าของตัวเองอันนี้ก็อยากให้ทุกคนนั้นมั่นใจในตัวเองแล้วก็เข้าใจกับตัวเองเนาะว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตจริงๆ
ขอให้ผู้หญิงทุกคนมีความสุขในการแต่งตัวนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ